สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึงปทุมราชครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกครับ งัวสดแห้งครับโคมนี้ครับ แม่เพิ่นเพิ่งได้ลูกสองโตครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ ลูกสาวครับวัย5 เดือนครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นได้ขึ้นไปแล้วครับวาง 2-3 มื้อนี่ครับเพิ่นบ่ทันได้สมครับพี่น้องครับ ขามน้ำเมืองยังติดแหงอยู่ครับช่วงท้ายครับ แม่ท้ายสูง140ครับพี่น้องครับ แม่นี่ครับ โคมนี่บ่าวตึงเปิดไว้ครับ 43,000ครับเอาราคาเบาๆไปเลยครับ ลูกวัย5 เดือนครับ เป็นลูกเพศเมียอย่างดีครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นขึ้นได้แล้วรอบนึงครับ ขึ้นได้ 3-4 มื้อแล้วครับ รอบต่อไปพี่น้องเลือกพ่อพันธุ์ใส่เลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าแม่เพิ่นโครงสร้างดีครับลำโตยาวครับ บ่าวตึงทำการเปลี่ยนเข้าให้แล้วครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ นมซีเต้าครับแม่ครับ แม่โครงสร้างดีอยู่ครับ อยากหยอดจังน้อยครับ เพราะว่าขาดการดูแลครับพี่น้องครับ บ่าวตึงได้ฉีดยา ให้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้องบำรุงเอาอย่างเดียวครับพี่น้องครับ บือเรื่องย่านนะครับ เด้อแม่ครับ แม่บือเรื่องย่านครับ นมซีเต้าครับ แข้งขาดีหมดครับเล็บบ่สันบ่ยาวครับ อันนี้ลูกสาวครับวัย5 เดือนครับพี่น้องครับ 43,000ครับ เป็นราคาเบาๆเลยครับ เป็นตะเลี่ยงครับโคมนี่ครับงัวเชื่องแห้งครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับงัวโคมนี่ครับ แม่สูง140ครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ หน้าตาแม่ครับ เปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยเด้อครับ เด้อหน้าดงโนครับ เปลี่ยนเข้าฉีดยาให้เรียบร้อยครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ โอ้ร้อนหลายครับพี่น้องครับ แดดแห้งครับ ไปหางัวเลี้ยงครับ 43,000ครับ โคมนี้ครับ น่าสนใจครับ โคมนี้ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับ 43,000ครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียอย่างดีครับ ลูกวัย5 เดือนครับพี่น้องครับ ซื้องัวจอยไปเพี้ยนเอาครับพี่น้องครับ อ้วนมานี่ได้ราคาดีแน่นอนครับ สุดยอดครับ 43,000ครับ สนใจโทรมาเด้อครับ เด้อ งัวอยู่บ้านนาหวา อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ โอ้มันซ่อนโค้งสร้างแม่เพิ่นครับกินยาดีครับ กินยากินฟางดีครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติครับปล่อยตามทงตามท่านี่แหละครับ จังว่าเพิ่นอยากหยอดจังน้อยครับแต่ว่าแม่โค้งสร้างได้อยู่ครับ 43,000 ครับเป็นราคาเบาๆครับแม่ลูกโคมนี่ครับ แม่ขึ้นแล้วครับ 3-4 มื้อนี่ครับสมให้บ่ทันครับ พี่น้องรอรอบต่อไปนะครับเด้อผสมเอาเลยครับ กีบเล็บคอเท้างามครับ โอ้มีปัญหายังครับประกันค้าโทรค้าถอน15 มื้อครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ งัวดีบ่มีปัญหาครับโคมนี่ครับ หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับ เบิ่งลูกสาวไว้5 เดือนครับพี่น้องครับ เป็นลูกผสมโตมากครับพอพันธุ์ใหญ่อยู่ดอกครับ ลำโตยาวอัดลาดเลยครับลูกครับ น่าสนใจครับโคมนี่ครับ 43,000 ครับพี่น้องครับแม่ใหญ่หนึ่งครับพี่น้องครับแม่โค้งสร้างได้ครับ เนื้อหนังดีครับ ราคาเบาๆครับพี่น้องครับเลี้ยงง่ายครับลักษณะนี้ครับเลี้ยงง่าย กินยาดีครับ บ่หน่อยบ่ใหญ่ครับงัวครับพอดีเลี้ยงครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ บ่าวตึงมีรถบริการจัดส่งพี่น้องหอดลักหอดคอกได้ครับหอดเฮียนหอดซ่านนะครับหน้าประตูคอกได้ครับโทรมาเด้อครับเด้อ 43,000 ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีมาฝากพี่น้องหนึ่งโคมครับเป็นงัวแม่ลูกครับ 43,000 ครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับสุขภาพแข็งแรงครับอยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม